สนามบินสุวรรณภูมิดูเล็กไปทันทีเลยนะคะ ที่แฟนนางงามนับร้อยไปอยู่กันแบบนี้ค่ะ กรูมารอมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลทั้ง 10 คนแบบตัวเป็นๆ หลังเดินทางมาถึงประเทศไทยเมื่อเย็นวานนี้นะคะ เนี่ยค่ะฮือฮามากนำโดยอิซาเบลล่าเมนินค่ะ สาวบราซิลเจ้าของมงกุฎใหญ่ ความภูมิใจของแดนแซมบ้านะคะ จากชัยชนะบนเวทีนางงามระดับแกรนด์สแลมในรอบกว่า 50 ปีพอถึงเมืองไทยปุ๊บ อ้อนแฟนนางงามทันทีว่าอยากกิน mango sticky rice นะคะซอฟต์พาวเวอร์อาหารไทยที่ดังไกลไปถึงบราซิลค่ะ ไม่รู้วันนี้ได้กินหรือยังนะคะ
ขอบคุณค่ะฉันรักคนไทย
หนูอยากบอกว่าขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณจากใจเพราะว่าตอนนี้หนูมีแฟนคลับที่เมืองไทยแล้วจะมาเที่ยวบ่อยๆ แล้วก็มี
ถ้าคุณผู้ชมหลับตาฟังนะว่านี่คนไทยพูดแน่ๆนะคะ ที่ไหนได้มิสแกรนด์กัมพูชาและมิสแกรนด์เช็กนี่เองค่ะ นี่เป็นอีกความสำเร็จของเวทีมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลเลยนะคะ ที่สามารถทำให้ภาษาไทยเป็นปรากฏการณ์ขึ้นมาแบบนี้ เพราะหากเป็นเมื่อก่อนก็คงไม่ได้เห็นสาวงามชาติมหาอำนาจนะแห่งการประกวด ไม่ว่าจะเป็นเวเนซุเอลา โคลัมเบีย ปัวโตริโก มาพูดภาษาอื่นแบบนี้นอกจากภาษาสเปนนะคะ แต่นี่สาวๆกลับลงทุนเรียนภาษาไทยกันเป็นเดือนๆเลย มามัดใจเจ้าของลิขสิทธิ์คนไทย รวมไปถึงเอาใจแฟนนางงามไทยที่มารอต้อนรับกันอบอุ่นแบบนี้นะคะ หลายคนกลั้นน้ำตาไม่อยู่ค่ะ อย่างมิสแกรนด์ฟิลิปปินส์นะคะ คุณโรเบต้าชามอนดอง คนนี้เพิ่งได้รับแต่งตั้งเป็นทีมมิสแกรนด์ปีนี้สดๆร้อนๆค่ะ เนื่องจากมิสแกรนด์มอริเชียสไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่รองอันดับ 5 ได้ แฟนนางงามไทยก็ชอบมาก เพราะอะไร เพราะว่าเธอเป็นคู่ roommate กับอิงฟ้าวราหะนี่เองนะคะ ก็เลยตัวติดกันตลอดอย่างที่เห็น เป็นการเลือกแต่งตั้งของณวัฒน์ อิสระไกรศีลเขาละค่ะเจ้าของเวที ที่คิดแล้วว่ายิงปืนเปี้ยงเดียวนะคะ ได้นกกลับมาเป็นฝูงเลย เพราะตอนนี้เป็นกระแสมิสแกรนด์ fever มากๆค่ะ โดยเฉพาะในกลุ่มแฟนนางงามแดนพันเกาะนะคะ หลังเวทีมีดราม่าถูก unfollow จากแฟนนางงามเวียดนามก็จริง ตอนนี้ยอดหายไปเป็นหลักล้าน แต่ว่าหลังสาวงามเวียดนามหยุดอยู่เพียงรอบ 20 คนสุดท้ายนะคะ กระแสไม่ค่อยดี ตอนนี้ต้องสร้างกระแสใหม่แล้วค่ะ
เพราะเราได้สังคมใหม่ ๆ ได้ภาษาได้เพื่อนโอ้โหได้หลายอย่างมากๆหนูว่าเป็นประสบการณ์ที่มีเงินก็ซื้อไม่ได้ ก็ต้องขอบคุณมากๆที่แบบว่า คือหนูเราแบบว่าชนะอะไรไม่ใช่ว่าชนะใจคนอะซึ่งเราสามารถทำได้อันนี้ก็รู้สึกว่าภูมิใจยิ่งกว่าได้มง
ขอบคุณค่ะ for all of you guys. Thank you so much for everything. You girls are so happy to be here today. Thank you for receiving us so well. ขอบคุณค่ะ Thank you so much.
ว่าเราไปปฏิบัติภารกิจของเราในนาม MGI Miss Grand International แล้วก็ในนามของคนไทยด้วยนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้ ขอบคุณจริง ๆสำหรับน้ำใจจากทุกๆคนครับ
Next lady in the top 10 finalists is Miss Grand Puerto Rico.
นอกจากบราซิล ไทย อินโดนีเซีย เวเนซุเอลา และสาธารณรัฐเช็กนะคะ ที่ดำรงตำแหน่ง top five ปีนี้ยังเป็นครั้งแรกที่ Miss Grand International มีรองอันดับ 5 มากถึง 5 คนค่ะคุณผู้ชม ได้แก่กัมพูชา ฟิลิปปินส์ โคลอมเบีย ปัวโตริโก และสเปนนะคะ ซึ่งกิจกรรมส่วนหนึ่งของการเดินทางมาประเทศไทย ก็เพื่อรับงานโชว์ตัวแบบจุกๆค่ะ ที่บอกว่าจุกนี่หมายถึงคนจ้างนะคะ เพราะว่าต้องไปแบบแพ็กเกจเหมาเหมา 10 คน คิดเบาๆ ไม่หนักหนาค่ะ หลักล้าน หลักล้านนี่ไม่รวมค่าเดินทางที่พักและอื่นๆจิปาถะ ซึ่งไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่ามีคนจ้างแล้วจริงๆนะคะ สะท้อนปรากฏการณ์นางงามที่แทบจะเป็นธุรกิจบันเทิงที่ใครๆก็อยากถือลิขสิทธิ์ล่ะค่ะตอนนี้
ก็จะมีรถโชว์นะครับขึ้นไปเชียงใหม่นะครับขึ้นไปสระบุรีนะครับแล้วก็ไปหาดใหญ่แล้วก็ไปออกรายการหลายรายการแต่ขออนุญาตไม่บอกที่รายการเพราะเดี๋ยวบางรายการยังไม่ได้เชิญเกรงใจแต่ว่าได้เจอน้องทั้ง10คนแน่ๆในรายการใหญ่ๆในประเทศไทยแล้วก็มีแผนที่จะเดินทางไปต่างประเทศ ในช่วงเร็วๆนี้
ส่วนความสำเร็จของอิงฟ้านะคะสาวไทยคนแรกที่ไปไกลถึงรองอันดับ1 Miss Grand International กลับมาไทยรอบนี้งานพรีเซนเตอร์รอเพียบ แถมตำแหน่งที่พ่วงเข้ามาไม่ใช่แค่ Miss Grand Thailand เท่านั้น ก็น่าสนใจว่าการจ้างงานและค่าตัวต่อจากนี้จะไปหยุดที่กี่หลักนะคะ รวมไปถึงกระแสอิงฟ้ามหาชนและคู่จิ้นอิงลอดค่ะ จะถูกวางเรื่องการรับงานคู่จิ้นแบบไหน ท่ามกลางกระแสข่าวดราม่าต่างๆ ซึ่งอิงฟ้าขอโฟกัสกับงานก่อนใช้เวลาอยู่กับคนที่รักแล้วก็หวังดี ส่วนเรื่องสุขภาพจิตก็มี plan จะเข้ารับการรักษาจริงจังหลังจากบำบัดกับจิตแพทย์แล้วค่ะ